สุดเศร้า โอเปิ้ล ประภาพร ผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดัง เสียชีวิตแล้ว นับเป็นการสูญเสียในวงการสื่อกีฬาเมืองไทย เมื่อต้องสูญเสียโอเปิ้ล ประภาพร ผู้ประกาศข่าวกีฬาช่องดัง PPTV HD 36 ที่เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา สำหรับประภาพรเป็นผู้ประกาศกีฬาที่อยู่ในวงการมาหลายปี โดยเธอคนนี้คลุกคลีกับวงการฟุตบอล เคยอยู่สังกัดช่องไทย PBS ก่อนย้ายมาสู่ช่อง PPTV โดยโอเปิ้ลได้เกาะติดการทำข่าวฟุตบอลไทย จนเป็นที่รู้จักของแฟนบอลจำนวนมาก อย่างไรก็ตามล่าสุดหลังจากที่เธอสู้กับโรคมะเร็งมาสักระยะ จนสุดท้ายเธอได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย 41 ปี ขณะที่แฟนคลับและชาวเน็ตร่วมโพสต์แสดงความเสียใจต่อครอบครัวเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ